เป็นข่าวที่ค่อนข้างน่าสะเทือนใจครับของดาราสาวชาวจีนคนหนึ่งอายุเขายังไม่เท่าไรเองนะ แต่ว่าเขาทำผลงานให้กับบริษัทเยอะแยะแต่ก็ต้องโดนทารุณกรรม เธอก็คือจ้าวลู่ซือครับจ้าวลู่ซือนี่เป็นทั้งนักร้องแล้วก็นักแสดงเลยนะเพื่อนๆดูรูปแล้วหลายๆคนอาจจะคุ้นเลยล่ะ แต่คงจะไม่คุ้นมากครับเพราะว่าพอเธอกำลังจะโด่งดังนะอยู่ดีๆก็เกิดเหตุการณ์นี้แหละขึ้นกับเธอทำให้ต้องหายไปจากวงการพักหนึ่งและเนี่ยเธอก็ออกมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะช็อกโลกเลยครับ จ้าวลู่ซือนี่เธอออกมาเปิดใจครั้งแรกนะเกี่ยวกับอาการของเธอน่ะ เธอก็ออกมาบอกด้วยว่าทำไมที่ผ่านมาถึงไม่เคยพูดสาเหตุของอาการป่วยแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการโดนทำร้ายร่างกายโดนใส่ความเธอไม่กล้าบอกใครแล้วก็ เธอเป็นโรคซึมเศร้าด้วยทีนี้โดนหนัก ขนาดล่าสุดนี้เธอยังไม่กล้าที่จะบอกใครเลยนะแต่ดีที่ว่ามีเพื่อนสนิทที่ดีครับเพื่อนสนิททนไม่ไหวเพื่อนสนิทออกมาเปิดเผยให้ บอกว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดเมื่อปี 2019 ก่อนนานเกือบ5ปีเลยครับเรื่องที่ว่าเธอต้องเผชิญกับความรุนแรงทั้งทางร่างกายและจิตใจนะจากต้นสังกัด เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยเห็นบางคลิปวิดีโอนะที่เกี่ยวกับนักยิมนาสติกเด็กน้อยผู้หญิงอย่างเงี้ยต้องโดนแบบว่า บังคับดัดแข้งดัดขาร้องห่มร้องไห้เหมือนทรมานกันเลยถึงขั้นนั้นเลยครับเนี่ยก็ประมาณนี้แหละคือเขาค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังไม่ค่อยสนความรู้สึกเท่าไหร่ เป้าหมายคือต้องชนะแบบนั้น ทีนี้เธอออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรกผ่านช่องทางเว่ยป๋อก็ประมาณว่า Google ครับแต่อันเนี้ยทางจีนเขาจะนิยมใช้อันนี้กัน มีข้อความมาว่าเนี่ยจะเป็นการตอบกลับครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ฉันพูดถึงเรื่องนี้ทั้งหมด ขอโทษที่ต้องรบกวนพื้นที่สาธารณะ ก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยปล่อยให้ปัญหาสุขภาพของฉันส่งผลกระทบต่อการทำงานหรือคนรอบข้าง ประมาณว่าให้เพื่อนพิมพ์ให้นะครับเพราะว่าเธอยังขยับไม่ค่อยคล่อง ข้อความต่อมาเป็นข้อความแบบยาวนะเขาบอกว่า ฉันยอมรับปัญหาของตัวเองเนื่องจากว่าฉันมักจะอดทนเสมอแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมาฉันเพิ่งตระหนักว่าลึกๆแล้วอ่ะฉันไม่ได้เป็นคนใจกว้างอย่างที่คิด ฉันเองก็ต้องมีส่วนที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ อาชีพของฉันทำให้ฉันได้รับความช่วยเหลือและกำลังใจมากขึ้นฉันรู้สึกขอบคุณและโชคดีจริงๆที่สามารถทำให้เข้าใจความเข้าใจผิดทั้งหมดได้ ฉันเข้าใจดีว่าความเข้าใจจากคนอื่นอาจไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะได้รับเสมอไป ฉันสนับสนุนสิทธิของทุกคนในการเลือกอาชีพที่ต้องการเพราะว่าคุณเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะหนีจากสถานการณ์ปัจจุบันที่ทำให้คุณทุกข์ทรมานและเหนื่อยล้า คุณสามารถหยุดได้ทุกเมื่อหากคุณต้องการจงกล้าหาญ ฉันเข้าใจด้วยว่าทุกคนต้องเผชิญกับความคับข้องใจและความอยุติธรรม ฉันได้ยินเรื่องราวแย่ๆมากมายเกินไปเมื่อคุณปิดปากเงียบโดยไม่ได้ขอความช่วยเหลือ ทำให้ผู้ที่ทำร้ายเนี่ยก็จะไม่หยุดและยังคงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะประกอบอาชีพใดอายุเท่าไหร่หรือเพศไหนฉันคิดว่ามันผิดนะมันเป็นเรื่องอุกอาจ และบางครั้งที่ต้องปิดแผลเก่าเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าไม่ได้คิดมาก หรือไม่ต้องโกรธมากเกินไปนะ แต่ไม่ว่าบาดแผลจะเกิดจากอะไรก็ตาม ไม่มีใครนอกจากแพทย์ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะประเมินว่าเหตุการณ์นั้นร้ายแรงหรือว่าเป็นสาเหตุของโรคได้หรือไม่ ฉันเริ่มรู้สึกหดหู่ในปี 2019 แต่กลับถูกมองว่าอย่าไร้สาระ และไปปล่อยวางสิแล้วมันจะดีเอง ฉันยังคงรู้สึกว่าตัวเองน่ะเสแสร้งและอ่อนไหวเกินไปจนไม่ได้ใส่ใจปัญหาทางจิตใจของตัวเอง เมื่อปี 2021 ฉันเริ่มมีอาการเหมือนถูกแมลงคลานกัดแล้วก็คันตามร่างกาย รู้สึกเหมือนโดนเข็มทิ่มแทงพร้อมกับอาการภูมิแพ้ ซึ่งอาการมันไม่ทุเลาลงเลย หลังจากที่โรงพยาบาลสั่งยาและฉีดยา จนฉันพบจิตแพทย์เพื่อเริ่มจัดการกับอาการวิตกกังวลและบรรเทาความเครียด ปี 2023 ฉันเผชิญกับโรคปอดอักเสบ โรคถุงลมโป่งพอง โรคลมพิษ เหงื่อออกตอนกลางคืนและอีกหลายปัญหาสุขภาพ รวมถึงข่าวการสูญเสียคนในครอบครัวญาติ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกันในช่วงเวลาสั้นๆ จนฉันไม่ทันได้สังเกตถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับจิตใจตัวเอง ฉันก็พยายามเพิกเฉยต่อไป ปี 2024 ฉันเริ่มมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน เวียนศีรษะ ปวดข้อบ่อยครั้ง รวมไปถึงมีภาวะโซมาติกและอาการภูมิแพ้รุนแรงขึ้น ตอนแรกฉันคิดว่าสาเหตุอาจจะเกิดมาจากผลข้างเคียงตามปกติของการใช้ยารักษาโรคภูมิแพ้ ประสบการณ์ในวัยเด็กและชีวิตที่ผ่านมา ตอนเด็กตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ใครๆก็บอกว่าฉันไร้ค่า ฉันถูกทุบตีในหอพักครูตอนที่ฉันได้รับการสอนนอกโรงเรียน ฉันคิดว่ามันถูกต้องที่จะถูกทุบตีถ้าเกิดว่าฉันเรียนไม่ดี ฉันก็เลยไม่กล้าบอกใคร เพราะว่าต้องหาเหตุผลให้กับทุกอย่างก่อนที่จะพูด พอโตขึ้นก็โดนทำร้ายซ้ำอีก ตอนนั้นคิดว่าเป็นความผิดของตัวเอง เลยต้องจัดการเรื่องของตัวเอง แล้วก็ไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากใคร ต่อมาฉันได้รับการยอมรับจากผลงานของฉัน ขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคน มาทำให้ฉันมีความมั่นใจมากขึ้น จนกล้าที่จะพูดบอกลาออกมาในที่สุด ดูเหมือนว่าจ้าวลู่ซือนี่เธอจะโดนทำร้ายตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห สังคมจีนเขาเป็นแบบนี้จริงเหรอ แล้วก็มาเป็นดาราแล้วก็ยังโดนอีก ทีนี้เธอก็บอกต่อว่า เธอคนนั้นน่าจะหมายถึงอีกฝั่งนึงนะ ได้เรียกร้องค่าชดเชยก้อนโตจากการยกเลิกสัญญาจ้าง เพื่อยอมหยุดพฤติกรรมหลอกลวงของพวกเขา แต่ยังมีการปล่อยข่าวลือและใส่ร้ายฉันทั้งในและนอกวงการอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่คนมากมายเสพข่าวเข้ามาหาฉันเพื่อที่จะคุยเรื่องนี้ ในความเป็นจริงทุกเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นสร้างความเจ็บปวดเป็นบาดแผลลึกในใจฉันรุนแรงขึ้นและไม่เคยจางหายไปเลย จริงๆ แล้วฉันเข้าใจดีว่าฉันไม่มีสิทธิ์ได้ทุกอย่างตามที่ต้องการ และฉันไม่สามารถคาดหวังให้เพื่อน พ่อแม่ บริษัท หรือทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบได้ พวกเขาไม่ได้ทำร้ายฉัน พวกเขาพยายามอย่างดีที่สุดแล้วในการปกป้องฉัน แค่นั้นก็พอแล้ว นอกจากนี้ฉันไม่เคยคิดที่จะเปิดเผยอาการป่วยของตัวเองมาก่อน และไม่อยากให้มันเป็นอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ แต่ยังไงก็ตามเมื่อมันมาถึงจุดนี้แล้ว ฉันก็อยากจะเพิ่มความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคนี้ให้ทุกคนทราบ อาการซึมเศร้าคือ อารมณ์ความรู้สึก แต่โรคซึมเศร้าก็คือโรคที่ต้องรักษาและไม่ใช่เรื่องของการคิดอีกต่อไป ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนที่รู้สึกเหมือนกันเนี่ยจะเข้าใจ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ไม่สำคัญอีกต่อไปว่าคนอื่นจะเข้าใจอย่างแท้จริงหรือไม่ และเราจะต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปในวังวนแห่งการสนทนาให้คนอื่นฟังโดยแทบเอาชีวิตไม่รอด เพราะฉะนั้นเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพจิตของตัวเอง ให้ความสนใจกับจิตบำบัดนี่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก หากคิดว่าความเสียใจเป็นความรู้สึกที่ไม่มีประโยชน์ ให้คิดว่ามันเป็นโอกาสที่จะให้เวลาพิเศษแก่ตัวเอง เพื่อที่จะล้มล้างความขัดแย้งภายในก่อนหน้านี้ และสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ ขอบคุณทุกคนสำหรับความห่วงใย เพราะว่าความรักทำให้ฉันมีชีวิตอีกครั้ง ฉันขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่และมีความสุขทุกวัน อันนี้ก็เป็นข้อความของเธอนะครับ หลังจากที่เพื่อนก็ออกมาแฉให้นะ เพราะว่าเหมือนเธอไม่พยายามจะเรียกร้องอะไรเลย คือยอมโดนอย่างเดียวอะถึงขั้นที่เป็นแบบว่าภาวะบกพร่องทางการสื่อสารหรือโรคอะเฟเซีย สิ่งที่เธอโดนก็ประมาณว่าโดนลากไปในห้องน้ำโดนวิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักตัวนะอ้วนไปหน่อยนะต้องผอมกว่านี้ คือช่วงหลังๆเนี่ยจีนเขาฮิตผอมกันมากเลยครับ แล้วก็ดูถูกเหยียดหยามว่าเธอน่ะไร้ค่า ประมาณว่ากระจอกกากไม่เก่งเท่าคนอื่น แล้วก็มักจะโดนอย่างเนี้ยนะ นานประมาณ 2 ชั่วโมงเกือบทุกวันน่ะ แต่เธอก็ไม่ตอบโต้อะไร พอจะหนีออกไปจากตรงนั้นคือทนไม่ไหวก็จะโดนไล่ตามแล้วก็คว้าตัวไว้ บางทีก็ถูกดึงผมแล้วก็ถูกทุบตี แต่ก็นั่นแหละเธอไม่เรียกร้องอะไรเลยครับ ไม่กล้าแจ้งความไม่กล้าบอกครอบครัว จนทำให้เธอกลายเป็นแบบนี้อ่ะบางทีถ้าเขาไม่เรียกร้องเราก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ แต่นี่ดีนะเพื่อนสนิทของเธอเกิดทนไม่ไหวจนต้องลุกมาเป็นกระบอกเสียงให้ ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ